มาถึงนะคะนี่คือต่อตอนสองนะคะทางแบบนี้ถ้าใครจะมานะคะคิดใหม่นะคะ เพราะว่าทางมันแบบ
ไปได้ไปได้
วูบวาบนิดนึงนะคะ ปึ๊บ นะคะทาง
ตรงนี้ไม่มีแล้วว่ะ
ทางหน้าเสียวมากทางหวัดเสียวมากเลยเป็นการท้าทายอย่างหนึ่งนะคะการเดินทางการท้าทายอย่างหนึ่งเลยนะคะการมาตรงนี้นะคะ
พูดมากไปเถอะ
โอ้ย
เดี๋ยวดิ ตีนลูก
เสียวมากเลยนะคะ
ตีน
เสียวมากๆเลย
เอาเอากล้องถ่ายดิ อือ หันกล้องหนีทำไม
โอ้โหยข่อยไปบ่ได้เด้อ
น่าเร็วๆตรงนั้นแหละเดินมา ไม่ใช่นั่นแต่ข้างบนนี่สิเอาเออ เอาเอาดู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 ถ่ายทางนู่น
โอ้ย โอ้ย ทางโอ้แย่แย่ โอ้ย
เร็วเร็วใกล้ถึงแล้วเนี่ย
ตรงการหายใจอะครับตอนเดินอะ อุ้ย
อุ้ย เรียกหายเลย
อุ้ยอุ้ย เอาสิจะไปรอดไหมมาดูกันนะคะ ท้าทายมากตื่นเต้นมากเลยค่ะ ถ้าโทรศัพท์ล่วงไปก็โดนอีก
ถ่ายทางถ่ายทาง
โอ้ย เสียวมากเลยนะคะทางโอ้ตาย
รอนานแล้วเนี่ยไม่มาสักทีเนี่ย้
โอ ย คนก็กลัวเนาะ
น้ำกำลังขึ้นแล้วเนี่ย นี่คือเราจะเหนื่อยแล้วเนี่ย ไปต่อ จ้ะ เย่ เย่แล้วลูก ถึงทะเลแล้ว
โอ้ทางแบบนี้
ถึงทะเลแล้ว
พอครั้งเดียวนะคะ พอนะคะทางแบบนี้
เริ่มตรงนี้จะเป็นพื้นดีแล้วเนี่ย
เสียวมากโอ้ย
ถึงแล้ว
โอ้ยทาง อื้อหือ อันตรายมากๆเลยนะคะเนี่ย โอ้ย เฮ้ย
ถึงแล้วครับบรรยากาศแบบสดชื่นมากเลยครับคอยดูวิว สวยไหม
สวยมากค่ะ
สวยไหม โอเค เอาเบียร์มาเปิด
<laughs> อ่ะ
ทางระยะทางไกลมากเลยครับ โอ้ ไกลมาก
คิวเหนื่อยไหม คิวนั่งเถิบมาตรงเสาเดี๋ยวจะได้ไม่โดนแดดเออ
ครับก็ ใครอยากจะมาเที่ยวก็มาได้นะครับก็
แม่เป่า
งั้นเดี๋ยวจบคลิปแค่เท่านี้นะครับครับบ๊ายบาย